แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะกราฟก็ ชุดนี้นะครับมีการดีดขึ้นไปนะครับระยะหนึ่งนะตามแผนเลยก็คือโซน buy นะครับโซน buy จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดถึงหนึ่งสิบสองนะตรงนี้นะครับดีดไปหนึ่งโซนแล้วก็ ชุดนี้นะครับเบรกได้ก็มาใช้โซนถัดไปนะครับก็คือช่วงของแปดสิบสี่นะครับถึงหกสิบแปดนะครับตรงนี้มีการเบรกลงไปเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะกลับขึ้นมา confirm ภายในโซนนะแล้วดีดขึ้นไป ถึงโซนล่าสุดเลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ยัง สามารถ โฮราคาได้อยู่นะครับชุดนี้ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็หวังว่าจะ ได้ของกันไปนะครับ เพราะว่าผมก็ ใช้ไปสองโซนนะครับก็ได้เทรดไปนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับกราฟผมมองว่าเขายกโลนะครับชุดนี้นะ อ่ะกราฟยกโลนะครับเป็นสัญญาณว่า มีโอกาสนะครับที่กราฟราคาเขาจะกลับเป็นโครงสร้างขึ้นต่อนะฮะแต่ว่าเราต้องรอให้เขา break high ชุดนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับเราถึงจะ เห็นภาพชัดเจนนะครับว่ากราฟเนี่ยเขาจะทำทรงขึ้นต่อได้นะฮะพอล่าสุดเนี่ยเขายังติดอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับ เขาได้มีการเปิดแก็บไว้นะครับกราฟราคาเปิดแก็บไว้ ตอนนี้เขากำลังพักตัวมาผมมองว่าเขามีโอกาส ลงมาปิดแก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีโซนเฝ้ารอกันอยู่ที่ชุดนี้นะฮะ อ่ะโซนนี้น่าสนใจนะครับ ช่วง สามหนึ่งเก้าห้า ถึง สามสองหนึ่งสอง นะครับ กราฟลงมานะเราจะดูแสงกับตัวกันที่โซนนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีแสงกับตัวนะครับ มี confirm buy นะครับ ผมก็จะมองว่ากราฟราคาลงมาชุดนี้แล้วถ้ามี confirm นะฮะเขามีโอกาสนะครับ ขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ อ่าน่าสนใจนะครับ เป้าแรกนะครับ มองไปที่ สามสองหกแปด นะฮะ เป็นโซนนะฮะ ผมมองไปที่ สามสองหกแปด ถึง สามสองแปดสี่ นะฮะ โดยประมาณแล้ว อันนี้เป็นโซน supply นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมานะครับ ดู confirm ที่โซนนี้ได้นะฮะในส่วนของโซนถัดไปนะครับ โซนถัดไปผมก็จะมองไปที่ อ่า เดี๋ยวผมตีฟิโบนัชชันขึ้นไปนะครับ สามสามหนึ่งสอง นะครับ เป้าแนวต้านถัดไปนะฮะแต่ถ้าชุดนี้โซนนี้เขารับไม่อยู่นะครับ โซน buy ชุดนี้นะ เก้าสองถึงหนึ่งสอง เนี่ยเขารับไม่อยู่นะครับ ก็จะมีโซนรับต่อไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ รับต่อไปอยู่ที่ สามหนึ่งแปดศูนย์ ถึง สามหนึ่งหกแปด นะครับ อ่ะ สองโซนนะ ล่างสองโซนนะครับ บนสองโซนนะอ่ะผมใช้เป็น demand แล้วกันนะครับ เป็นโซนที่เรารอซื้อกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกโซนนะครับ เราต้องดูแสงกับตัวก่อนนะครับ ดู reaction ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเทรดเลยที่โซนเนี่ย โซนมันจะกว้างนะครับ โซนจะกว้าง ก็อาจจะไม่คุ้มค่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้สองโซนนี้นะฮะ ผมเองเนี่ยจะถือเป้านี้หมดเลยนะครับ ถ้าได้โซนนี้นะครับ ผมก็จะถือถึงโซนด้านบนนะครับ ถ้าได้โซนล่างผมก็ถือถึงถึงโซนด้านบนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแผนของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้มาแล้วมีความพอใจแค่ high เดิมนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็คาดหวังระยะไกลหน่อยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ากราฟได้ demand แล้วเนี่ย เขาก็จะไปจบที่ supply นะครับ supply มีตรงไหนบ้างก็คือชุดนี้นะครับ ที่ผมเห็นนะ เพราะตรงนี้เขาใช้ไปหมดแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะ ผมอาจจะเข้าไปอัปเดตให้ Telegram นะครับ ถ้าว่างนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแคปภาพหน้าจอนี้นะครับ ไปไว้ให้ที่ Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ